สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ คลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้าของคุณมาแล้วนะคะ สถานการณ์รักสามเส้าชาวราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นคลิปที่เหมาะสำหรับชาวราศีเมษที่เจอปัญหารักสามเส้านะคะ เจอแล้วนะกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้อาจจะต้องการคำแนะนำบางอย่างนะคะนำไปประกอบการตัดสินใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะชาวราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนสำหรับชาวราศีเมษ สถานการณ์ของคุณนะคะ กับแฟนคุณเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ มันเหมือนมันผ่านผ่านช่วงแบบ เอ่อ แตกหักมาแล้วเนาะ ความไม่พอใจ นะคะ ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การพูดคุยเคลียร์กันในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ได้ผ่านพ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ คนถูกทำให้เสียใจนะ แม่หมอขอมองเป็นชาวราศีเมษนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์มันสลับจากนี้ก็สลับกันเองได้เลยนะคะ ชาวราศีเมษ เสียใจ คุณก็เสียใจแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่พยายามที่จะ เอ่อ อยู่กับตัวเองนะคะ อารมณ์วุ่นวายต่างๆนี่อาจจะน้อยลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็รอนะ รอดูท่าทีเขาว่าเขาจะทำยังไง เขาจะแก้ปัญหาอย่างไร แล้วก็ เอ่อ มันจะเป็นไปในทิศทางไหน เมื่อไหร่จะได้พูดได้คุยกัน ได้ปรึกษาหารือนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเออจะต้องใช้ชีวิตไปในทิศทางไหน แล้วก็แม่หมอมองว่านอกจากคุณเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะ แฟนคุณก็เสียใจเช่นเดียวกัน เขาก็ไม่ได้สบายใจ เขาก็ เขาก็รู้ว่าเขาทำผิดนะคะ เสียใจที่ ที่ทำให้คุณเสียใจ เออ แต่ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน เดี๋ยวต้องมาดูไพ่ว่าตอนนี้เราแล้วก็เขานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษนะคะ ตัวคุณเองนะ เอ่อ ความรู้สึกนะ เรารู้แหละว่าเรา มันก็มีความโกรธเนาะ <laughs> มีความโกรธ มีความไม่โอเคนะ แต่ว่าด้วยความผูกพัน ด้วยสิ่งที่มันผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะ สิ่งดีๆที่มีร่วมกัน ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะ มันมีความมั่นคง มันมีความเป็นเพื่อน คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากให้ทุกอย่างมันชัดเจน คุณอยากให้เขาตัดสินใจเลือก อยากให้เขาแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็ยังอยากที่จะอยู่รอตรงนี้ ไม่ได้อยากเลิก ไม่ได้อยากที่จะไปจากตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีอาการแบบ อาการแบบเผื่อใจเล็กน้อย เหมือนคุณพยายามที่จะทำความเข้าใจด้วย คุณพยายามทำความเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรที่ผ่านมา เขาไปมีคนอื่นเพราะอะไร เราผิดพลาดตรงไหน อะไรเงี้ย คุณกำลังคิด คุณกำลังทบทวนนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เออ บางทีการได้อยู่กับตัวเอง อาจจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณไม่มั่นใจว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออบางทีเขาอาจจะไม่ได้รักเรามากที่เรารักเขา หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ดีสู้กับคนนั้นนะคะ เช่นขออนุญาตนะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างสมมติว่าชาวราศีเมษเป็นผู้หญิงเนาะ แฟนเราไปมีคนอื่น ตัวคุณเองคุณ คุณก็ไม่มั่นใจแหละว่า เอ่อ คุณสวยสู้คนนั้นหรือเปล่านะ คุณอาจจะไม่เป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับเขา แต่ว่าไอ้ด้วยความรู้สึกหรือความผูกพันของเราที่มีให้เขา มันทำให้เรายังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ อาจจะพยายามจะยอมรับความจริง แต่ว่าคุณต้องใช้เวลามากกว่านี้ ตอนนี้ความวุ่นวายใจหรือความรู้สึกว่า เออ มัน มันก็ไม่ได้มีแต่ความสุข แต่เราพยายามผ่อนคลายนะคะ ไม่มั่นใจแต่ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ในส่วนของแฟนคุณนะคะ แฟนคุณเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเสียเราไปนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์ เขาอยากที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าตัวของแฟนคุณเนี่ย เอ่อ เขาค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจเนาะ อาจจะมีการแบบว่า เออ แยกตัวออกไปนะคะ แยกตัวออกไป ยังไม่กล้าจะตัดสินใจว่า เออ เอ่อ จะเลือกเราหรือจะเลือกมือที่สามนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการคิด อยู่ในช่วงของการที่พยายามที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าเขายังไม่รู้หัวใจตัวเอง เอาอย่างนั้นดีกว่านะคะ แต่มีแนวโน้มว่าตัวเขา ไม่อยากเสียเรา แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยากจะเสียอีกคนหนึ่งก็ได้ ยังนิ่งๆ ยังเฉยๆนะคะ ยังไม่ยอมตัดสินใจนะคะ เขาค่อนข้างที่จะนิ่ง ไม่ว่าเราจะถามถ่ายหรือมือที่สามจะจัดการอะไรยังไงนะคะ เขายังนิ่งเฉยอยู่นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีเมษนะคะ มันก็มีความรู้สึกดีอะนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าคนคนนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ลงเอยยาก เป็นคนที่ลงเอยยาก เป็นคนที่บางทีอารมณ์เขามัน มันไม่แน่นอนนะคะ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีบทเขาจะดีเขาก็ดีดีนะ บทเขาจะดีเขาก็ดีดีมาหวานชื่นนะ คนคนนี้ชอบความตื่นเต้น ชอบความหวือหวาดังนั้นนะคะ เราจะเห็นบางทีเขาก็มามาหายหาย ถ้าช่วงที่เขาหลงไหลได้ปลื้มกับทางโน้น เขาก็จะห่างจากเราไปนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าช่วงที่เขาแบบว่าเออกับทางโน้นมันนิ่งๆเบื่อๆแล้ว มันก็จะวนเวียนมาทางเรา เออ มันจะเป็นในลักษณะนี้ ก็จะออกแนวแบบว่าเจ้าชู้หน่อยเนาะความรู้สึกเขาที่มีกับมือที่สามนะคะ เอ่อ เขาก็ไม่ได้มั่นใจว่าเขาจะไปเลือกทางนู้นหรืออยู่ทางนู้นนะ มันมีความยากลำบากในการจะสานสัมพันธ์ต่อกับทางนู้นเหมือนกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งด้วยตัวของคนคนนี้เป็นคนที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ เขายังไม่พร้อมจะผูกมัดใคร เขายังไม่อยากจะผูกมัด ยังไม่อยากลงเอย ยังไม่อยากคบใครแบบจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือมือที่สามนะคะ มันออกแนวอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะ มาดูว่าพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ แหม พฤษภาคมนี้นะคะ คือด้วยหน้าไพ่อะแม่หมอมองว่ามันออกมาดีนะ ถึงแม้ระหว่างคุณกับแฟนคุณนะอาจจะมีเรื่องของระยะห่างนะคะ มีเรื่องของระยะทางที่ห่างกันนะคะ ไม่ไม่ได้แบบว่าเอ่ออยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ว่านะคะ แฟนคุณเขาก็จะยังนิ่งๆนะ เขาไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะคะ เขายังไม่เลือก เขายังไม่ตัดสินใจ แต่ทีเนี้ยช่วงกลางเดือนนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะ สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สามนะของเดือนพฤษภาคมนะคะ มีโอกาสที่คุณสองคนจะได้ปรับความเข้าใจ ประคับประคองความสัมพันธ์ได้ ปรับความเข้าใจแล้วก็อาจจะกลับมารู้สึกดีๆเหมือนเดิมนะคะ คุณทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอาจจะดูชัดเจนขึ้นนะคะ ถึงแม้เขายังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ว่าพอคุณได้พูดได้คุยกับเขาช่วงกลางเดือนนะคะ บางท่านจะมีปัญหาว่า เอ่อเราต้องทักเขาไปไหมหรือเขาจะทักมาหาเราไม่ต้องไปคิดมากเลยนะคะ คือหลายๆท่านที่ติดต่อดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอมักจะมีคำถามนี้ คือเราไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะทักใคร ถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเราอยากได้คำตอบเราจะมารอให้ตัวเองวุ่นวายใจไปทำไมเนี่ยแม่หมอไม่เห็นด้วยมากเลย ที่บางคนบอกว่าฉันจะรอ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 ทำไมหงุดหงิดเปล่าๆนะคะ เนี่ยเลยนะครึ่งช่วงกลางเดือนนะคะ ชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะถูกคุณจะผิด คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นฝ่ายทำผิดนะคะเขาเป็นฝ่ายไปมีคนอื่น แต่ว่าไอเราเราก็วุ่นวายใจ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีเกณฑ์ที่จะได้พูดได้คุย ถ้าสมมติว่าคุณรอสักระยะหนึ่งอาจจะรอสักวันสองวันอะช่วงกลางเดือนนะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยเฮ้ยเขายังนิ่งเขายังเงียบ เราจะปล่อยไปเรื่อยๆไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะห่างกันไปเลยนะ คุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ได้พูดได้คุย เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะได้คำตอบที่มันชัดเจนมากขึ้นจากเขานะคะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกดี แล้วก็มีโอกาสที่บางทีเขาก็จะได้รู้สิ่งที่เราคิด เขาจะได้รู้สิ่งที่เรารู้สึกนะ โอกาสที่คุณสองคนจะปรับความเข้าใจกลับมารู้สึกดีๆต่อกัน มันเป็นการที่จะว่าจะมีช่วงเวลาที่ดีระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นต้องต้องต้องพยายามหน่อยนะคะ ในส่วนของชาวราศีเมษนะ คุณอยากคุยกับเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่สบายใจก็ไม่สบายใจ ไม่มั่นใจก็ไม่มั่นใจ เสียใจอยู่นะ แต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าคุณเองคุณอาจจะกำลังมองว่า ถ้าสมมติว่าเขาไม่เลือกจริงๆ ฉันก็คงจะต้องไปนะ ความมั่นอกมั่นใจในตัวคุณเอง คือคุณคุณก็มองว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวจริงๆ คุณก็จะได้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการทำมาหากินทำชีวิตตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะ คือบางท่านอาจจะไม่ได้กระตือรือร้นในเรื่องของการทำมาหากินสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เออเราก็ทำงานประจำไม่ได้คิดอะไรมากนะ แต่ถ้าสมมติว่าจะต้องหยุดกับคนคนนี้จริงๆนะคะ คุณมองไปถึงว่าเออฉันจะทำชีวิตของตัวเองให้มั่นคง อนาคตของฉันต้องดีกว่าตอนนี้นะ คุณมีการวางแผนเอาไว้ ซึ่งต้องบอกว่ามีแนวโน้มว่าถ้าเขาไม่เลือกเราจริงๆ คุณก็จะไปนะคะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ไม่หมอว่ากลางเดือนน่ะมันดีอ่ะ เอาล่ะ ขอดูความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ คือจริงๆแฟนคุณก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะเขาไม่รู้หรอกว่าว่าเขาจะจะเลือกใครหรือยังไงแม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่าเราเองเราก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเขาหมายความว่าเรายังไม่ใช่คนที่ใช่เขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ถูกใจเรา บางสิ่งบางอย่างในการกระทำหรือนิสัยใจคอหรือความเป็นตัวเราอ่ะมันยังไม่ถูกใจเขามากที่มากที่สุดนะคะกับมือที่สามเองก็เช่นเดียวกันเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออเขาน่ะชอบมือที่สามนู่นนี่นั่นนะคะเขาชอบแต่ว่ามือที่สามก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าคนคนนี้เนี่ยตอนนี้เขายังไม่ตัดสินใจนะเขายังไม่ตัดสินใจเขายังไม่เลือกนะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราแต่ว่านะแต่ว่าบางท่านบอกว่าก็ในเมื่อเขายังไม่เลือกแล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไงการที่คุณได้พูดได้คุยกับแฟนคุณคุณจะรู้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรสถานการณ์เขาเป็นอย่างไรนะคะเขาอาจจะมีเหตุผลที่ดีในการที่จะพูดจะคุยกับเราการได้คุยกันดีๆโดยที่ไม่ทะเลาะนะคะคุณจะไม่ได้ทะเลาะกับเขานะเออสบายใจได้พฤษภาคมคุณคุยกับแฟนคุณต่อให้คุยคุยเรื่องของคุณสองคนคุยเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับมือที่สามแต่คุณจะไม่ทะเลาะกันมันเหมือนกับว่าเออจะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะอาจจะเป็นไปด้วยว่าเออความรู้สึกเรามันมันอาจจะทำใจได้มากขึ้นเราก็เลยไม่ไม่ได้หงุดหงิดอะไรมากมายแล้วนะคะแต่ว่าเรามัดระวังคำพูดด้วยนะคะ ในส่วนของคนคนนั้นนะคะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณแม่หมอมองว่าเขาคือคนที่ใช่ค่ะเอ้ยเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ The Empress คุณดีทุกอย่างนะคะคุณดีทุกอย่างนะการดูแลเอาใจใส่แล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณให้อภัยเขาแล้วทำตัวเหมือนเดิมดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนกับมือที่สามนะคะเขาอาจจะกำลังคิดถึงการปล่อยมือหรืออาจจะตอนนี้อาจกำลังไม่ได้คิดว่าจะต้องไปจริงจังกับทางโน้นแต่ไอความลังเลมีแน่นอนนะคะคือในส่วนของบางทีคนเจ้าชู้คนที่คนที่ไปมีคนอื่นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าการที่เขาไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจชัดเจนไม่ได้หมายความว่าเขารักทางโน้นมากกว่าเรานะ เขายังรักคุณและเขายังอยากที่จะให้คุณเป็นเหมือนเดิมกับเขาดูแลเอาใจใส่เป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันให้อภัยแล้วก็ยอมรับในสิ่งในยอมรับในตัวเขานะคะเข้าใจเขาแต่ว่าเขาอาจจะต้องมีวิธีในการที่จะจัดการเรื่องราวของเขากับมือที่สามมันอาจจะยังไม่ได้จบในเดือนพฤษภาคมแต่แม่หมอจะบอกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นแน่นอนนะคะช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะชาวราศีเมษทำใจให้ดีทำใจสบายๆนะคะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปกังวลมากแค่เราพยายามที่จะทำมาหากินของเราต่อไปทำชีวิตเราให้ดีแล้วก็พยายามปล่อยวางแล้วก็อย่าหงุดหงิดอย่าโมโหนะคะพยายามที่จะแบบเออเราเราจะไม่ทะเลาะกับเขาแล้วนะมันเป็นประมาณเนี้ย ให้อภัยเขาแล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมดูแลกันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมนะคะแม่หมอมองว่ามันมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในอารมณ์แบบว่าสองจิตสองใจอาจจะกำลังคิดที่จะเลิกกับมือที่สามอยู่ก็ได้อันนี้เราไม่รู้คุณต้องคุยกับเขา นะคะซึ่งเขาก็ลังเลแน่ละความลังเลของเขาเมื่อเขาได้คุยกับเราเขารู้ความคิดเราเขารู้ว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำอาจจะทำให้ความรู้สึกดีๆแบบว่าช่วงที่เคยคบกันตอนแรกอะเออมันกลับมาอีกครั้งนะคะ รักกันอีกครั้ง แล้วก็เห็นคุณค่าในกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะสู้ๆนะคะ ชาวราศีเมษใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วนะคะ กลางเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้เรื่องคลี่คลาย โอกาสหน้าถ้าเรื่องราวยังไม่จบมาดูมาอัปเดตกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ